คำพูดดึงดูดเงิน ฉันเป็นคนโชคดี เรื่องเงินทองตลอดเวลา เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทาง ฉัน ได้รับ เงินทองง่ายๆตลอดเวลา อย่างผ่อนคลาย และมีความสุข ในทุกๆวัน เงินที่ฉันได้รับเป็นเงินสุจริต สะอาด และเพิ่มพูนทวีคูณ มากขึ้น มากขึ้นตลอดเวลา ฉัน รักและรู้คุณค่าของเงิน ฉันใช้จ่ายเงินอย่างมีประโยชน์ และมีคุณค่า มากที่สุด ฉัน รัก และขอบคุณเงินทุกจำนวน ที่ฉันได้รับตลอดทั้งวัน เงินรักฉัน ฉัน เป็นหนึ่งเดียวกันกับเงิน เงิน รักที่จะเข้ามาอยู่กับฉัน เพราะ ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนโชคดี เงินคือของขวัญของฉันในทุกๆวัน ฉัน ได้รับเงินเป็นของขวัญ ตลอดชีวิต ฉันเป็นคนที่มีโชคลาภบ่อยๆ ฉันเป็นคนโชคดี ทางด้านการเงิน โชคลาภดีๆ เงินก้อนใหญ่ หลั่งไหล เข้ามาหาฉันตลอดเวลา ฉัน ได้รับแต่ความโชคดี ความโชคดี อยู่ในเซลล์ทุกๆเซลล์ในร่างกายของฉัน การงาน ธุรกิจการค้าของฉัน มีรายได้ที่ยอดเยี่ยมที่สุด มากที่สุดในทุกๆวัน ฉัน มีกำไร เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทุกวัน ยอดขายกำไรของฉัน เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทวีคูณ ฉันมีรายได้ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ฉันเป็นที่รักของลูกค้า เพราะฉันมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ลูกค้าของฉัน ฉันมีรายได้ดีๆ ก้อนใหญ่ เพิ่มพูน ทวีคูณขึ้นทุกวัน สินค้าของฉันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพวิเศษที่สุดในแบบที่ลูกค้าต้องการเสมอ ฉันเป็นเพียงคนเดียวในโลกใบนี้ที่มีสินค้าแบบที่ลูกค้าของฉันต้องการ ฉันทำงานทุกอย่างได้สำเร็จ หยิบจับทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองตลอดเวลา ฉันร่ำรวยได้มากเท่าที่ฉันต้องการในทุกๆวันตลอดชีวิตอย่างมีความสุขที่สุด ฉันโชคดีเรื่องเงินที่สุดในโลก ฉันได้รับเงินอย่างง่ายดายมากมายตลอดทั้งวัน เงินรักฉัน เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทางตลอดเวลา ฉันทำทุกอย่างหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เงินทองหาง่ายมากสำหรับฉัน ฉันสำเร็จและมั่งคั่งร่ำรวยอย่างง่ายดาย ฉันมีเงินหลายล้านได้เท่าที่ฉันต้องการเสมอ วันนี้ฉันได้รับเงินฟรีๆก้อนโตๆอย่างง่ายๆสบายๆ เงินล้านเดินทางมาหาฉันเองอย่างอัตโนมัติ ฉันมีชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวยตลอดชีวิต เพราะฉันเป็นคนโชคดี ดวงดีตลอดชีวิต ชีวิตของฉันขาขึ้นตลอดกาล เศรษฐกิจของฉัน เศรษฐกิจดีตลอดปีตลอดชาติ ฉันมีเงินเหลือกินเหลือใช้ตลอดชีวิต ฉันมั่งคั่งร่ำรวยเจริญรุ่งเรือง เงินคือของขวัญของฉัน ฉันได้รับเงินเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ในทุกๆวัน ชีวิตของฉันรายล้อมไปด้วยผู้คนดีๆ และความโชคดีตลอดเวลา ฉันร่ำรวยมั่งคั่งมากขึ้น มากขึ้นทุกวัน เงินทองหลั่งไหลมาหาฉันเองจากทุกทิศทางโดยไม่คาดฝัน เงินทองหลั่งไหลมาหาฉันอย่างง่ายดายทุกวันสม่ำเสมอ ฉันมีเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารทุกวันอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เงินทองของฉันเพิ่มพูน ทวีคูณ เพิ่มมากขึ้น อย่างง่ายดาย อย่างน่าอัศจรรย์ใจ ฉันรับเงินล้านด้วยความสุข เงินของฉันเป็นเงินสะอาด ฉันสัมผัสได้ถึงความรักของเงินที่มีต่อฉันอย่างอบอุ่น ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับเงิน เงินรักฉัน เงินโอบกอดฉันไว้ด้วยความรัก เพราะฉันรู้คุณค่าของเงิน เพราะฉันกตัญญูกับเงิน ฉันขอขอบคุณเงินทุกจำนวนที่ฉันได้รับในทุกๆวัน ฉันใช้จ่ายเงินออกไปด้วยความรักและคุ้มค่าของเงินอย่างที่สุด ฉันได้รับเงินอย่างง่ายดายและมีความสุข ฉันขอบคุณและสำนึกคุณค่าของเงินทุกการใช้จ่าย และทุกครั้งที่ฉันใช้จ่ายเงินออกไป จะมีเงินไหลกลับมาหาฉันร้อยเท่าพันทวีขึ้นไปเสมอ เงินที่ฉันใช้จ่ายออกไป กลับคืนมาหาฉันอย่างรวดเร็ว เพิ่มพูนทวีคูณหลายล้านเท่า ฉันได้รับเงินอย่างง่ายดาย อย่างมีความสุข จากทุกทิศทาง ฉันได้รับเงินอย่างง่ายดาย อย่างมีความสุข เงิน หลั่งไหลมาหาฉันเอง โดยไม่คาดฝัน ฉันคือดวงจิตอัจฉริยะแห่งเงินทอง ฉันได้รับเงินอย่างง่ายๆสบายๆ ฉันคือคนสำเร็จ ฉันประสบความสำเร็จ อย่างง่ายๆสบายๆ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ก้อนโตๆในทุกๆวัน ฉันเป็นคนโชคดี ในทุกๆด้านของชีวิต ฉันได้รับเงินจากความโชคดี ทุกทิศทางในทุกๆวัน ฉัน เป็นคนโชคดี มั่งคั่ง ร่ำรวย เหลือเฟือ เหลือกิน เหลือใช้ ความโชคดี หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ตลอดเวลา ชีวิตของฉัน พบเจอแต่เรื่องดีๆ สิ่งดีๆ ทวีคูณ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทุกวัน ความโชคดี อยู่ใน DNA ของฉัน เพราะ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันขอขอบคุณ พระเจ้า ทรงทวี สิ่งดีๆให้ฉันมากมาย ขอบคุณ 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 ฉันเป็นคนโชคดี เรื่องเงินทองตลอดเวลา เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทาง ฉัน ได้รับ เงินทองง่ายๆตลอดเวลา อย่างผ่อนคลาย และมีความสุข ในทุกๆวัน เงินที่ฉันได้รับเป็นเงินสุจริต สะอาด และเพิ่มพูนทวีคูณ มากขึ้น มากขึ้นตลอดเวลา ฉัน รักและรู้คุณค่าของเงิน ฉันใช้จ่ายเงินอย่างมีประโยชน์ และมีคุณค่า มากที่สุด ฉัน รัก และขอบคุณเงิน ทุกจำนวนที่ฉันได้รับตลอดทั้งวัน เงินรักฉัน ฉันเป็นหนึ่งเดียวกันกับเงิน เงินรักที่จะเข้ามาอยู่กับฉัน เพราะฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนโชคดี เงินคือของขวัญของฉันในทุกๆวัน ฉันได้รับเงินเป็นของขวัญตลอดชีวิต ฉันเป็นคนที่มีโชคลาภบ่อยๆ ฉันเป็นคนโชคดีทางด้านการเงิน โชคลาภดีๆ เงินก้อนใหญ่ หลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ฉันได้รับแต่ความโชคดี ความโชคดีอยู่ในเซลล์ทุกๆเซลล์ในร่างกายของฉัน การงานธุรกิจการค้าของฉันมีรายได้ที่ยอดเยี่ยมที่สุด มากที่สุดในทุกๆวัน ฉันมีกำไรเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทุกวัน ยอดขายกำไรของฉันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทวีคูณ ฉันมีรายได้เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ฉันเป็นที่รักของลูกค้า เพราะฉันมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ลูกค้าของฉัน ฉันมีรายได้ดีๆ ก้อนใหญ่ เพิ่มพูน ทวีคูณขึ้นทุกวัน สินค้าของฉันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพวิเศษที่สุดในแบบที่ลูกค้าต้องการเสมอ ฉันเป็นเพียงคนเดียวในโลกใบนี้ที่มีสินค้าแบบที่ลูกค้าของฉันต้องการ ฉันทำงานทุกอย่างได้สำเร็จ หยิบจับทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองตลอดเวลา ฉันร่ำรวยได้มากเท่าที่ฉันต้องการในทุกๆวันตลอดชีวิตอย่างมีความสุขที่สุด ฉันโชคดีเรื่องเงินที่สุดในโลก ฉันได้รับเงินอย่างง่ายดายมากมายตลอดทั้งวัน เงินรักฉัน เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทางตลอดเวลา ฉันทำทุกอย่างหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เงินทองหาง่ายมากสำหรับฉัน ฉันสำเร็จและมั่งคั่งร่ำรวยอย่างง่ายดาย ฉันมีเงินหลายล้านได้เท่าที่ฉันต้องการเสมอ วันนี้ฉันได้รับเงินฟรีๆก้อนโตๆอย่างง่ายๆสบายๆ เงินล้านเดินทางมาหาฉันเองอย่างอัตโนมัติ ฉันมีชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวยตลอดชีวิต เพราะฉันเป็นคนโชคดี ดวงดีตลอดชีวิต ชีวิตของฉันขาขึ้นตลอดกาล เศรษฐกิจของฉัน เศรษฐกิจดีตลอดปีตลอดชาติ ฉันมีเงินเหลือกินเหลือใช้ตลอดชีวิต ฉันมั่งคั่งร่ำรวยเจริญรุ่งเรือง เงินคือของขวัญของฉัน ฉันได้รับเงินเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ในทุกๆวัน ชีวิตของฉันรายล้อมไปด้วยผู้คนดีๆ และความโชคดีตลอดเวลา ฉันร่ำรวยมั่งคั่งมากขึ้น มากขึ้นทุกวัน เงินทองหลั่งไหลมาหาฉันเองจากทุกทิศทางโดยไม่คาดฝัน เงินทองหลั่งไหลมาหาฉันอย่างง่ายดายทุกวันสม่ำเสมอ ฉันมีเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารทุกวันอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เงินทองของฉันเพิ่มพูน ทวีคูณ เพิ่มมากขึ้น อย่างง่ายดาย อย่างน่าอัศจรรย์ใจ เงินของฉันเป็นเงินสะอาด ฉันสัมผัสได้ถึงความรักของเงินที่มีต่อฉันอย่างอบอุ่น ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับเงิน เงินรักฉัน เงินโอบกอดฉันไว้ด้วยความรัก เพราะฉันรู้คุณค่าของเงิน เพราะฉันกตัญญูกับเงิน ฉันขอขอบคุณเงินทุกจำนวนที่ฉันได้รับในทุกๆวัน ฉันใช้จ่ายเงินออกไปด้วยความรักและคุ้มค่าของเงินอย่างที่สุด ฉันได้รับเงินอย่างง่ายดายและมีความสุข ฉันขอบคุณและสำนึกคุณค่าของเงินทุกการใช้จ่าย และทุกครั้งที่ฉันใช้จ่ายเงินออกไป จะมีเงินไหลกลับมาหาฉันร้อยเท่าพันทวีขึ้นไปเสมอ เงินที่ฉันใช้จ่ายออกไป กลับคืนมาหาฉันอย่างรวดเร็ว เพิ่มพูนทวีคูณหลายล้านเท่า ฉันได้รับเงินอย่างง่ายดาย อย่างมีความสุข จากทุกทิศทาง ฉันได้รับเงินอย่างง่ายดาย อย่างมีความสุข เงินหลั่งไหลมาหาฉันเอง โดยไม่คาดฝัน ฉันคือดวงจิตอัจฉริยะแห่งเงินทอง ฉันได้รับเงินอย่างง่ายๆ สบายๆ ฉันคือคนสำเร็จ ฉันประสบความสำเร็จอย่างง่ายๆ สบายๆ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ก้อนโตๆ ในทุกๆวัน ฉันเป็นคนโชคดีในทุกๆด้านของชีวิต ฉันได้รับเงินจากความโชคดี ทุกทิศทางในทุกๆวัน ฉันเป็นคนโชคดี มั่งคั่ง ร่ำรวย เหลือเฟือ เหลือกิน เหลือใช้ ความโชคดีหลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ชีวิตของฉันพบเจอแต่เรื่องดีๆ สิ่งดีๆ ทวีคูณเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทุกวัน ความโชคดีอยู่ใน DNA ของฉัน เพราะฉันเป็นคนโชคดี ฉันขอขอบคุณพระเจ้าทรงทวีสิ่งดีๆให้ฉันมากมาย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ